玉龙雪山奉为纳西族的守护之神，因其主峰扇子道至今仍是未
พาท่านผู้ชมมานั่งกระเช้าเพื่อขึ้นไปยังบนภูเขาหิมะมังกรหยกครับ ภูเขาหิมะมังกรหยกมีธรรมชาติที่เลื่องลือกันว่าเป็นสุดยอดความงามของชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะครับ ภูเขาหิมะมังกรหยกมีเทือกเขาทั้งหมด สิบสาม ลูกนะครับ โดยยอดเขาที่สูงที่สุดนั้นมีความสูงถึง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีนะครับ ในคลิปนี้มีความยาวประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาทีนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นทิวทัศน์ด้านล่างนะครับ เริ่มตั้งแต่ภูเขาที่เป็นสีส้มสีแดงนะครับ ยังไม่มีหิมะปกคลุมนะครับ เมื่อกระเช้าไต่ระดับความสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเริ่มมีหิมะปกคลุมบนยอดสนนะครับ ซึ่งสนด้านล่างเขาบอกว่าเป็นสนดึกดำบรรพ์นะครับ
其特有的壮美风光和特殊的地理环境，吸引着无数的中外学者、专家和探险者对此流连忘返。玉龙雪山旅游索道是国内的精品旅游项目。索道起于海拔三千三百五十六米处的高山原始森林中。
นั่งกระเช้าขาขึ้นก็จะช้าๆหน่อยนะครับ เขาก็จะให้เราได้ดูทิวทัศน์โดยรอบแบบช้าๆนะครับ
雪山奉为纳西族的守护之神，因其主峰扇子道至今仍是未被人类征服的主峰，
สนพันปีที่เห็นนี่ก็เป็นสนที่แปลกๆนะ
因此更为
ไม่ค่อยสวยงามเหมือนสนทั่วไปนะ เหมือนเขายืนตายซากอยู่นะครับ บางต้นก็เหมือนยังมีชีวิตอยู่นะ
专家和探险者。
ก็ดูเป็นซากของสนจริงๆนะครับ
玉龙雪山旅游索道是国内的精品旅游项目。
索道起于海拔三千三百五十六米处的高山原始森林中，终于海拔四千五百零六米的雪山台地上。索道全长两千八百八十三米，
กระเช้าไฟฟ้าของจีนค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าหลายๆประเทศนะครับเท่าที่นั่งมานะครับ
垂直落差一千一百五十米，运行时间九分钟。
คือเขามีเสียงบรรยายเป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็มี
玉龙雪山索道把世代人追抱雪山的梦想
ดนตรีประกอบด้วยนะครับ
变成了现实。
ก็ดูกันไปอย่างเพลินๆนะครับ
雪山奉为纳西族的守护之神迪多巴，因其主峰扇子道，至今被
บางช่วงก็เหมือนกับเขาจอดให้เราดูทิวทัศน์ที่อยู่ด้านนอกนะครับ
被玉龙雪
แต่ว่า
蒙上一层
กระเช้าขาลงมาค่อนข้างจะเร็วนะ ดูจากที่เขาสวนทางเราลงมานะ
和特殊
ดูยอดสนพันปีนะ
吸引着无数
ก็ดูมันหงิกหงิกงองอนะครับ ถ้าเป็นบอนไซก็เป็นบอนไซที่ดูแล้วมีอายุและก็สวยงามนะครับ
玉龙雪山旅游索道是国内的精品旅游项目。索道起于海拔三千三百五十六米处的高山原始森林中，终于海拔四千五百零六米的雪山台地上。索道全长两千八百八十三米，
การนั่งกระเช้าขาขึ้นกับขาลงต่างกันนะครับขาขึ้นจะขึ้นแบบช้าๆนะครับบางจุดก็เหมือนให้เราได้ชมทิวทัศน์โดยรอบนะครับ
垂直落差一千一百五十米，单程运行时间九分钟。玉龙雪山旅游索道
แต่ขาลง มันลงอย่างรวดเร็วนะครับบืบบืบบืบอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ย
时代追抱雪山的梦想变成了现实。玉龙雪山以险、奇、美、幽著称，典型的立体气候色。乘坐索道可以看到顶上雪峰峭立，玉龙乍隐乍现，脚下岗峦碧翠，林海浩瀚，身旁云带缭绕，神秘无测，眼前冰川如玉，动人心魄，
มีกวางออกมาเดินด้วยนะเนี่ย มีกวางอะ
使人仿佛进入大自然最绚丽的国度。终年积雪的山峰由北向南排列成十三个高峰，
พอขึ้นมาถึงข้างบนนะ
在的天幕衬托下，
สังเกตดู
宛如一条巨龙。
ส่วนที่เป็นบนยอดเขาเริ่มที่จะมีหิมะปกคลุมบ้างแล้วนะ
电磁旅游线深入其中，雪山会展现给你奇花异树、雪海、冰川、
โอ้โหถึงยอดเขาเลยเหรอเนี่ย
草甸、溪流等无限风光，还有那美丽动人的神话传说，会让你一路流连忘返。
เขาหิมะมังกรหยกเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าทิเบตนะครับ
实现能看到
เห็นเขาบอกว่าตื่นมาตอนเช้าเขาจะต้องยกมือไหว้
方便的领略从海拔四千米到四千五百米间的壮美风光，
มายังทิศ ที่อยู่ของ ภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ
安全舒适的将您带入一个冰雪淋漓的世界，零距离亲近雪山、冰川。
我们一家是第一次来到丽江，听说要上雪山，孩子们特别开心。
因为这里的海拔很高，我担心孩子和家人是否会有身体不适。幸运的是，
漂亮。
玉龙雪山公司早已为我们想到了这一切。看来我的顾虑是多余的，这下可以尽情享受美景了。
索道分为下部站和上部站。进入索道站后，请用
ก็เป็นภาพที่สวยงามและแปลกไปอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ละประเทศก็มีทิวทัศน์หรือว่าภูมิทัศน์ที่ไม่เหมือนกันนะ ในบริเวณที่มีน้ำแข็งปกคลุมนะ
吊箱门将
รัสเซียก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะก็คือจะโล่งๆนะ
请不要强行关闭或打开吊箱门。
จอร์เจียนี่ไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยนะจะเป็นภูเขาโล่งๆนะ
玉龙雪山索道运行速度快，为了您和家人的安全，
แล้วก็มีหิมะปกคลุมนะ
请不要摇晃吊箱
แต่ที่ภูเขาหิมะมังกรหยก
或将头伸出窗外，防止出现意外伤人的陪同下乘坐索道。
แห่งนี้ก็เป็น ภาพอีกบรรยากาศหนึ่งนะ คือมีป่าสนพันปีด้วยนะ
乘坐索道进入上部站感到明显的减速，请您提前做好出箱准备。待箱门自动打开后，带好随身物品，照顾好家人，按顺序走出吊箱。如果在运行中遇到停车现象，请不要惊慌，请您注意收听广播通知，耐心等待，我们会及时启动应急方案。
哎，真漂亮啊！这
乘坐索道游览雪山美景，
这树，你看这树。
将是您此次旅途中非常值得回忆的一种体验。
一杯香浓的咖啡，一道独特的风景，一份美丽的心情。我似乎忘却了这里的海拔高度给我带来的不适。
จากคลิปก่อนบนภูเขาหิมะมังกรหยกจะสังเกตเห็นว่าไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยนะ อาจจะเป็นเพราะระดับความสูงหรือว่าบริเวณนั้นเป็นหินล้วนๆนะ
山时间到，孩子们乐坏了，
มันก็เลย
在上部站的洛克餐厅，
ไม่มีต้นสนขึ้นเลยนะ
伴着美丽的雪景，品尝着美食，
ตอนนี้เริ่มขึ้นมาถึงใกล้บริเวณสถานีแล้วนะครับ
今天真是好爸爸。
ต้นสนก็แทบจะมองไม่เห็นนะครับ
把服务做好，用细致周到的服务来打动游客，
ส่วนมากก็จะเป็น ภูเขาที่เป็นหินล้วนๆนะครับ แล้วก็มีหิมะขึ้น
赢得游客的认同和赞赏，才是我们公司提升服务工作的重要举措。从每件小事做起，从每个细节做起，一句善意的提醒，一个真诚的微笑，
ก็คลิปนี้ ไม่ต้องเสียเงินเดินทางขึ้นมาถึงที่นี่นะก็นั่งดูได้ที่บ้านนะ
一句关心的话语，成为服务品质
ก็รู้สึกเหมือนกับได้นั่งกระเช้าขึ้นมาด้วยตัวเองจริงๆนะ
不变的追求。
凌云五千尺，雪岭任我想。玉龙雪山四千五百零六米，绝不是梦幻，而是梦想成真。四千五百零六米高度。
ภูเขาหิมะมังกรหยกมีระดับความสูงจากน้ำทะเลนะมากกว่าภูเขาดอยอินทนนท์
六米。
สองเท่านะสาเหตุที่มันมีอากาศหนาวเย็นเพราะว่าอยู่ใกล้กับเทือกเขาหิมาลัยนะติดกับเขตที่ราบสูงทิเบตนะก็มีบรรยากาศที่หนาวเย็นอย่างนี้นะครับ ก็นำเอาบรรยากาศ ทั้งหมดนะครับทั้งขาขึ้นขาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในคลิปนี้นะ
โอ้หิมะสวยมากเลยอ่ะ
峻北无双月。
ตอนท้ายคลิปก็เป็นการนั่งกระเช้าลงจากภูเขาหิมะมังกรหยกแห่งนี้นะครับแล้วก็ภาพโดยรวมของเขาหิมะมังกรหยกนะครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ